ตอนนี้น้องเบลล่าโดนน้ำเย็นนะคะ ถึงกับขั้นฟรีซเลยค่ะ เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ
Bible เบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้ตอนนี้พี่เบิ้ลพี่เบลและเดอะแก๊งนะคะกำลังเดินทางไปเล่นน้ำสงกรานต์แดดแรงมากเด็กๆสู้ไม่สู้
สู้
โอ้สู้นะคะไป เราจะเจอเป้าหมายของเราไหมใครเจอเป้าหมายแล้วบอกนะ
ตอนนี้พี่ไบเบิ้ลเบลล่าอยู่ระหว่างการเดินทางที่จะไปเล่นน้ำในตัวเมืองกันนะคะ เอาใจช่วยพี่ไบเบิ้ลเบลล่ากันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะตามไบเบิ้ลเบลล่าไปเลย
เอ้ยเอ้ยเป้าหมายมาแล้วเป้าหมายมาแล้วยิงเป้าหมายได้ โอ้โหน้ำเย็นไหมคะเด็กๆโอ้ยมาเร็วเป้าหมายเร็วสู้เขาเด็กๆโอ้โห ของเรามีตั้งสามสี่คน โหสู้ไหม โหสู้ไหมสู้ ตอนนี้ข้ามทางรถไฟแล้วเด็กๆเป้าหมายของเรา ถึงไหมถึงไหมยิงเลยยิงเลยนี่เป้าหมายรถข้างหน้า เอ้ยสู้สู้ไม่สู้ เด็กๆสู้ไม่สู้ ยิงไม่โดนเขาหรอปืนไม่ไกลเอาแล้วโดนโดนแล้วว้ายน้ำเย็น <laughs> หนาวเลยไหมจ๊ะ เบลล่าน้ำมาหน่อย เป็นยังไงบ้างหนาวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป้าหมายเราเยอะนะคะตอนนี้เอ้ยเอ้ยน้ำเย็นมาก หมูน้ำเย็นไหม
แต่น้ำเย็นๆเขาสาดเลย
เขาสาดแต่น้ำเย็นพี่ไปบ้านไปอยู่ข้างนู้นไหม เอออยู่ข้างนี้จะได้ฉีดอ่ะเออ มาแล้วมาแล้วเป้าหมาย ฉีดเขาฉีดเขาโอ้ย น้ำเขาเย็นนะ น้ำเขาเย็นนะลูก เอ้ยสู้แล้วเรามีมากกว่าเขาสู้เขา เอ้ยน้ำเย็นมาก
เอาละค่ะเพื่อนๆ ระหว่างทางพี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่าก็เจอน้ำเย็นสาดตลอดทางเลยค่ะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ มาเอาใจช่วยเดอะแก๊งกันค่ะว่าจะสู้กับน้ำเย็นในวันสงกรานต์รอดหรือเปล่า
โอ้โหน้องค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างโอเคดีไหม
โอเคค่ะ
โอเคสู้ต่อไป กว่าเราจะได้ออกไปเส้นนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง มาแล้วนะคะ โอ้ย โอ้ย หนาวกันมากเลยโห น้องเราเขาจะเข้าสู่พื้นที่ที่เขาเล่นน้ำกันจริงจังแล้วนะคะ สู้ไหม เราถอยไม่ได้แล้วนะตอนนี้
นี่ไงรถสงกรานต์ด้านหลังเราสองคันอ่ะ
ไหนเรามีตั้งสองคันก่อน
คอยดูข้างหน้านู่น
ดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้านู้นมีกี่คัน อย่าเพิ่งหนาวนะ
ตอนนี้คู่ต่อสู้ในวันสงกรานต์เราก็เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะคะ เด็กๆก็สู้ตายกันค่ะนี่
แล้วน้องซ้ายมือก็มีเยอะเลย
พี่ไทเกอร์ พี่ไบเบิ้ล สู้เขาลูกสู้เขา ยิงสู้เลย อย่าเจอน้ำเย็นก็พอลูก หลบน้ำเย็นดีๆนะ น้องเบลล่าทำอะไรลูก ข้างหลังมีคู่ต่อสู้ใช่ไหม มีว่าข้างหลังเขามีน้ำเย็นนะลูก เราไม่สู้ดีกว่าไหม
เดี๋ยวเขาสาดนะอ้วนเอาของอ้วนจะยิงใคร อ่าอย่าไปยิงเขา อย่าไปยิงเขา มีไม่ไหวแห้งพอแล้ว ไปเอาข้างหน้านู่น ใช่น้ำเย็น
ยังไงหนูก็จะสู้ตายเหรอ เอาสู้ก็สู้
มีบอกว่า มีบอกแล้วว่ามีเย็นน้ำเย็น คะลดเลยลดเลย ลดเลยลดเลย ตอนนี้น้องเบลล่าโดนน้ำเย็นนะคะ ถึงกับขั้นฟรีซเลยค่ะ เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ โดนน้ำเย็นเหรอคะเมื่อกี้ แข็งไปเลย ตอนนี้ดูสภาพแต่ละคนหมดแรงแล้ว แดดก็ร้อนนะคะ โอ้พี่ไบเบิ้ลต้องระวังนั่งลงลูก อะไรกัน ดูอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ รถตรงนั้นใช่ไหม
เฮ้ยเด็กๆ รถเก๋งคันนั้นเขามีชินจังฉีดน้ำอยู่หน้ารถเขาค่ะ นั่นนั่นนั่น เห็นไหมเด็กๆ เร็วเร็วเร็วสู้เขาลูก เอาน่าเสียดายค่ะ กล้องถ่ายไกลไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บภาพน้องชินจังฉีดน้ำให้เพื่อนๆเลยค่ะ แล้วนี่ก็คืออาการของคนที่เล่นน้ำสงกรานต์เสร็จแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ Bible Bella ต้องลาไปก่อนค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Bible Bella ด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย